ตุยตุยมาตุย
หยุดนะนางแม่มดใจร้าย ฮีเฮเอาไปถ้าถึงไปก็บ่บอกกัน ข่อยอยู่หม้องนี้แล้ว เจ้าบ่มีทางที่สิเฮ็ดอิหยังกับโลกใบนี้ได้ดอก ล้มเลิกความคิดไปซะ เฮ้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 ภาษากบขี้กระตึกจะทำอะไรข้าได้ เฮ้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 โอ้คือดูถูกกันคักแน่แท้
เซาเว้าอย่าเว้าดู๋ เข้ามาเลย โอเค เตรียมรับมือเลย อะเชอจ้า อะจ๋า อะจี
โอ้ยนางแม่มดคือร้ายกาจแท้วะเฮ็ดหยังมันบ่ได้เลย สงสัยต้องใช้ท่าไม้ตายซะแล้ว
เฮ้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 
หมดฤทธิ์ละบ่บักเขียด อย่าดูถูกกันปานนั้น
พญากบเหินหาว บาทาไร้เงา
เป็นจั่งใดน็อกมืดบ่ โอ้ไม่นะเจ้ากบของฉัน ฉันน่าจะออกมาช่วยนายตั้งแต่แรก ถ้าฉันออกมา นายคงไม่เป็นแบบนี้ นางแม่มดชั่วฆ่าได้แม้กระทั่งกบตัวเล็กๆ
เฮ้เฮ้เฮ้